หมุดแรกค่ะชวนคุณผู้ชมไปที่ภาคตะวันออกนะคะปักหมุดรายงานจากพื้นที่ท่องเที่ยวหนองมนจังหวัดชลบุรีค่ะคุณผู้ชมจุดนี้นะคะรายงานโดยคุณกัญญาพัฒน์ลิ้มประเสริฐเป็นนักข่าวพลเมืองที่นั่นค่ะเก็บภาพบรรยากาศหนองมนในช่วงวันหยุดยาวที่ผ่านมานี้เองนะคะตลาดหนองมนจังหวัดชลบุรีเริ่มกลับมามีนักท่องเที่ยวแล้วค่ะแต่หลังจากนี้หนองมนจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปนะคะเพราะว่าถึงวันนี้แม้มีนักท่องเที่ยวแต่ก็ยังไม่คึกคักเท่าก่อนโควิด สิบเก้า ค่ะเป็นสถานการณ์ที่พ่อค้าแม่ค้าเขาบ่นอุบเลยว่ารายได้ยังคงไม่กลับมานะคะแม้ว่าที่หนองมนจะมีของดีขึ้นชื่อ อย่างเนี้ยค่ะข้าวหลามหนองมนที่หลายท่านรู้จักนะคะยังขายกันอยู่ค่ะคุณผู้ชมแล้วขายกันเยอะด้วยค่ะมีหม้อแกงขนมจากอาหารท้องถิ่นห่อหมกหอยจ้อปูไปจนถึงอาหารทะเลตากแห้งยังขายกันครบวางเรียงรายเต็มตลาดหนองมนนะคะแต่นาทีนี้พ่อค้าแม่ค้าบอกพร้อมขายแต่คนซื้อกลับบางตาค่ะแม้ว่าหาดบางแสนจะเริ่มกลับมามีนักท่องเที่ยวไปพักผ่อนกันบ้างแล้วแต่ที่ตลาดหนองมนยังโดนพิษโควิด สิบเก้า บวกกับว่าภาวะค่าครองชีพที่มันสูงขึ้นทำให้ตลาดหนองมนยังเงียบเหงาและเงียบลงไปเยอะนะคะหน้าร้านก็ต้องมีแต่พี่ๆแม่ค้าหลายคนก็ปรับไปขายส่งออนไลน์ด้วยค่ะต้นทุนค่าส่งเพิ่มขึ้นแต่ก็ยังพอมีกำไรอยู่บ้างค่ะ
ทำข้าวหลามมาก็ห้าสิบกว่าปีแล้วอะตั้งแต่รุ่นพ่อแม่อย่างเงี้ยคุณยายพ่อแม่แล้วก็มาสู่เราแต่เนื่องจากว่าที่มันซบเซาลงอะโควิดไงสถานการณ์โควิดทำให้ซบเซาลงเป็นของธรรมดาเพราะว่าทุกที่อะไม่ใช่ที่เราที่เดียว ก็ระลอกห้าเนี่ยพอมันเริ่มนี่ก็ดีขึ้นนะแต่มันมาเนี่ยระลอกหกเนี่ยครั้งเนี้ยซบเลยค่ะซบซบแบบว่า เข้าพรรษาเนี่ยห้าวันเนี่ยจะต้องดีมากไง ไม่มีวันไหนขายดีเลยสักวันหนึ่งมันเหมือนว่าขายประคับประคอง หนึ่งคนเงินหมด สองโลกก็มาโรงเรียนก็เปิดอย่างเงี้ยมันมันหลายๆอย่างไง
ค่ะขายหม้อแกงขายปลาหมึกขายของนะ พื้นเมืองค่ะ นานแล้วค่ะสี่สิบสามสิบกว่าปีกับสี่สิบปีค่ะมันมันก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่เพราะน้ำมันแพงอ่ะคนเที่ยวน้อยลงค่ะคือเราทำเองก็อยู่ได้ค่ะ อยู่ได้คือบ้านเองนะคะไม่ได้เช่าเงี้ยค่ะอยู่ได้ถ้าบ้านเช่าอะไรคงอยู่ไม่ไหวค่ะอ่าเศรษฐกิจ
แม่ค้าหลายเจ้าเขาบอกว่าขายที่ตลาดหนองมนมาไม่ต่ำกว่า สามสิบถึงสี่สิบ ปีนะคะแน่นอนค่ะพอแบบนี้ภาพตลาดหนองมนก็เลยชัดว่านี่ไม่ใช่เฉพาะแหล่งทำมาหากินนะคะแต่ตลาดหนองมนกลายเป็นส่วนสำคัญในชีวิตของผู้คนที่หนองมนด้วยเช่นเดียวกันค่ะช่วงนี้นักท่องเที่ยวอาจจะบางตาด้วยนะคะเพราะว่าหลายพื้นที่เจอกับฝนอย่างวันนี้ที่เราออกอากาศกันอยู่ฝนก็ตกในกรุงเทพมหานครแล้วก็หลายพื้นที่ของประเทศไทยนะคะ